ในทุ่งหญ้าแห่งหนึ่ง มีฝูงลูกแกะน้อยที่เล่นกันอย่างสนุกสนาน แต่ไม่ไกลออกไป ในป่าลึก มีหมาป่าตัวหนึ่ง ชื่อปอน เขาไม่เหมือนหมาป่าตัวอื่น เพราะเขาไม่ได้อยากล่า เขาอยากมีเพื่อน ปอนมักจะนั่งมองฝูงลูกแกะจากที่ไกลๆ ข้าอยากเล่นกับพวกเขาจัง เขาคิด แต่ทุกครั้งที่เขาเดินเข้าไปใกล้ ลูกแกะก็พากันวิ่งหนี ปอนเริ่มเก็บผลไม้สีสวยจากป่ามาวางใกล้ฝูงแกะ และถอยออกไป ลูกแกะตัวหนึ่งชื่อสายป่าน เห็นผลไม้ก็นึกสงสัย เอ๊ะ ใครเอาผลไม้มาวางไว้กันนะ วันต่อมาปอนเก็บดอกไม้สีสวยมาวางแทน ลูกแกะตัวเล็กเริ่มสนใจ และปอนลองเข้าไปใกล้อีกนิด สายป่านเริ่มเข้าใจว่า ปอนไม่ได้มาทำร้าย แต่แค่อยากเป็นเพื่อน วันหนึ่ง สายป่านตัดสินใจเดินเข้าไปหา เจ้าหมาป่า เจ้าชอบเล่นซ่อนแอบไหม ปอนตาโต เขาดีใจมาก จากวันนั้น ปอนไม่ต้องนั่งมองฝูงแกะจากที่ไกลๆอีกต่อไป เพราะเขาได้เป็นเพื่อนกับพวกมันแล้ว ขอบคุณที่ติดตามนิทานเรื่องนี้ พบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะคะ